คิดนานไหมที่มาสมัครเนี่ยคิดนาน ไม่นานไม่นานแต่เวลามันตอบคุณคิดนานจังวะ นะ
คือดูลักษณะแบบร้อนรนเข้ามาถึงการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนจะไม่พร้อม
มีกิจการแล้วคงไม่ต้องทำหรอก
ไอ้นี่เขาให้โอกาสคนมาฝึก มันไม่ใช่บริษัทไม่ใช่บริษัทที่ว่ารับมืออาชีพมาไอ้นี่เป็นสังคมแห่งโอกาสให้คนที่ไม่เคยฝึกมาฝึกไงแต่คุณเป็นแล้วมาเสียเวลา
สรุป
ดูแล้วเหมือนทั้งสี่คน ความสามารถพิเศษไม่ได้เกี่ยวกับแบรนด์เลย
ที่อาจารย์หลายท่านก็ถามว่าคุณเตรียมตัวไงผมบอกคุณพกความมั่นใจมา แค่นั้นอ่ะคุณไม่มีไปถามประธานปีที่แล้วหรือรุ่นพี่ปีที่แล้วที่เป็นผู้บริหารทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย เตรียมตัวแบบนี้อย่างคุณไปสมัครบริษัทเนี่ยสมมติคุณไปสมัครบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่เตรียมตัวอะไรเตรียมความมั่นใจคุณไม่ศึกษาว่าไอ้บริษัทนี้เขาทำอะไรโครงสร้างเป็นไง
เข้าเซม คาบแรกผมโปรโมทตัวเองด้วยว่า สวยแบบเซมคือในเซมอะสวยที่สุด
คือให้เพื่อนยอมรับ
เพื่อนยอมรับมากเลยครับ
คิดไปเอง
แต่ถ้าสมมติว่า ไม่ใช่หนูหนูก็คิดว่าน่าจะเป็นเจนเพราะเขารักเซมตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้ว
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูแอบเขาเป็นนั่งเรียนด้วยค่ะ
จริงป่ะ
เขาอยากเรียนยังไง
นี่หน้าผมไม่ดูห้องมันเกินเกินยังไม่รู้ใช่ไหม
หนูไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้น
แนทมองยังไงกับการที่อาจารย์พีทเอารูปแนทขึ้นบนเว็บไซต์
ก็ มันเป็นความจริงเมื่อตอนอดีตครับมันก็ต้องรับได้ครับ
คุณอยากเห็นรูปปีหนึ่งของอาจารย์นาราธิ แล้วคุณจะรู้ว่ารูปคุณดีกว่าเยอะ
อะไรครับ
ถ้าเป็นพวก print ad อะไรเงี้ยก็จะถนัดเรื่องแบบการตกคำพูดการเกาคำพูดมากกว่า
ส่วนที่คุณเกาไว้คราวที่แล้วที่อาจารย์คุณกรถามว่าเซมคืออะไรบอกเลือนลางนะคุณเกาเลยนะ
มันคือความจริงครับ
อ๋อเหรอ
มันคือความจริงที่ยังเป็นอยู่ในปัจจุบัน
เซมย่อมาจากอะไรพี่
เซมย่อจาก Creative Entrepreneur Marketing Program
ตกคำว่าเรียว
Entrepreneurial โอเคครับ
บอกรถไฟ เพิ่งรู้จักกันแล้วรู้สึกว่า ใช่คู่ชีวิตครับ
จะเร็วไปแล้ว
คือตอนที่ทำผมนี่คือถามคน
มันเกี่ยวกับตำแหน่งประธานไม่ได้
มันเป็นเปล่าคือถามถึงความมั่นใจนะอาจารย์
อ๋อ ถามถึงความมั่นใจคนเล่นกีฬาวะเนี่ย เล่นกีฬายังอยู่ ผมว่าคุณน่าจะเล่นฟุตบอลนะ เพราะว่าขาโก่งอันนี้เตะแล้วมันจะเฮ้ยนี่เรื่องจริงนะนี่เรื่องจริงกับคนที่ขาโก่งแล้วเตะบอลตรงๆมันจะใช้โค้งโดยตรงมา
เข้าประเด็นเลยไหมคะ
แบงค์รู้จักโดเรมอนป่ะการ์ตูนโดเรมอนคุณคิดว่าคุณเป็นตัวละครอะไรในโดเรมอน
ชื่ออะไรนะ
รู้จักหรือเปล่า
ซานิโอ
เออซิเนโอ
เหมือนจริงเหรอ นี่อาจารย์คิดอยู่ก่อนแล้วว่ะ
โดนเรียกมาเลย
ใช่ไหม
โครงการของนักลงทุนรุ่นใหม่ร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ที่มีคุณกรณ์จาติกวณิชมาเป็นประธานในการเปิดนี่
คนไทยเหรอ
นิช
มีปัญหาเรื่อง eye contact ป่ะ เวลาอาจารย์ถามคุณไม่มองคนถามหรือแบบมองไปทางอื่นอะไรอย่างเงี้ย จะสื่อเพื่อรู้เรื่องไหม
แต่เขาก็มองผมนะ
เอาเหรอ เอางี้ออยเห็นครั้งแรกว่านักศึกษาไม่มีคนที่มีความมั่นใจ กล้าเล่นในสิ่งที่ไม่เคยเล่นเลย
ตกลงชมหรือว่าด่า
ชม
รองประธานก็ต้องคุมคนเหมือนกันแล้วเรามีวิธีในการคุมคนยังไง
ยังไงก็ พูดไม่ถูก
ก็เดี๋ยวอีเมลมาบอกพวกเราแล้ว คุณบอกคุณสามารถพูดโน้มน้าวแต่ผมติ๊กติ๊กคุณ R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  เยอะแยะเลยครับสิ้นเปลืองเยอะแยะเลยแล้วคุณบอกพูดได้ไงวะ
อย่างแรกเลยก็จะต้องเป็น R R R แล้วก็จะเป็น R R การพูด R R การพูด
R R R R
การพูดR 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 R
ดีไม่ติดอ่าง
แล้วตอนเรียนกับอาจารย์แซคอะ
ตอนเรียนกับอาจารย์แซกก็มีบทเรียนไงครับเลยจะไม่ให้มีครั้งที่สองประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอย
ได้ไปกี่ขีด
ได้ไปกี่ขีดผมตอนแรกผมกะว่าจะ F ด้วยแหละครับ
ถ้าเป็นกิจกรรมภายในมหาลัยนะครับที่จะทำนี่คือกิจกรรมที่มีเพชรกิจกรรมอะครับลง
ทำเพื่อผลประโยชน์ไม่ได้บอก
ใครคิดว่าสามารถทำบทบาท assistant ได้ดี เป็นผู้ช่วยของ event
ถ้าไม่ได้ director มีใครไม่ยินดีที่ว่าไม่ได้ director ไม่เอา
พูดได้เลยตรงๆ
เป็น assistant ได้ปะ
ไม่จำเป็นที่
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
เพราะว่า ปัญหาหนึ่งที่อันนี้ก็คือตอน summer ไงคะถ้าสมมติว่าหนูคิดว่า ถ้าไม่ได้เป็นตำแหน่งก็สามารถเป็นผู้ช่วยที่ดีได้
แล้วเขาบอกเราไม่เอาเราพร้อมกัน
อาจารย์ท่านไหนดูแล เรื่องแบบ ให้คุณเดาอ่ะคิดว่าใครแต่จริงๆอาจารย์เขาบอกไปแล้วที่แล้วว่าใครดูแลเรื่องแบบ
จำชื่อไม่ได้แต่รู้ว่าอาจารย์น่าจะไปดู อะไรนะ
อาจารย์
ไม่
ผมเห็นรูปนี่ถ้าคัดจากรูปนี่จบเลยนะแต่พอเห็นตัวจริงไม่มีจระเข้มาด้วยนะ ของแท้บอกไม่รู้ของแท้มันหาเองได้
โอเคครับ คือถ้าคัดหน้าตาก็อาจจะไม่ไหว
ฟังแล้ว
กิจกรรมภายในคณะซันก็ทำกับเอิญ ซึ่งถามว่าเอิญเป็นเฮียยิกก็จริงแต่คือซันเป็นหน่วยแรงงาน คือมีอะไรเกี่ยวกับงาน
เกี่ยวกับต่อสู้แล้วเริ่มพูดตัดต่อสู้ด้วย แล้วออกอ่ะ ออฟนี่แนะนำมาหลังซักผ้าใช้โอโม่นี่ ทางนี้อ่านต่อ ดูมันแข็งๆไงไม่รู้อ่ะปกติคุยกับศิลปกรรมมันต้องแบบลื่นเริงนึกออกปะดูแข็งๆแบงค์ไปเข้าอะไรตื่นเต้นหรือไง คุณมองตามเรื่องที่พี่ผมกลัวแล้วเนี่ย ผมกลัว
ไหนลองร้องเพลงให้อาจารย์ฟังอีกทีวันนั้นฟัง
ต่อจากนี้ไป ถ้าเส้นดีกว่าวันเมื่อวานแล้วสร้างสรรค์สิ่งใหม่กับเรา อยู่ที่จุดหมายนัดกันที่ปลายฝัน ทางดีๆสร้างให้มีวันเพราะเส้นมีอยู่จริง
แต่เพลงนี้คุณร้องจบแล้วผมอยากซื้อเอาสินะ
ไม่จริงไม่เป็น PR Director.